เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้อยู่กับกาชากลางเดือนนะฮะก็เกือบเกือบจะหลุดไปสิ้นเดือนเลยแหละ เป็นกาชาของปู่นะครับ แล้วก็ อุคิทาเกะแล้วก็ป้าอุนุฮนะนะครับสามตัวนี้ เป็นตัวธรรมดาไม่ limited นะครับ ออกจากตั๋วฟรีได้นะครับ ก็มาวันที่ ยี่สิบ เอ้ยสิบเก้า เดือนเก้า ถึงวันที่ สามสิบ เดือนเก้านะครับ ก็มาประมาณ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เป็นสามตัวธรรมดาที่ใช้ในการตีกิลแล้วก็มีประโยชน์นะครับ ก็ ต้องบอกกันเลยว่าไม่ใช่ตัวแรง แต่ว่า rate น่าสนใจครับ rate ออก step สาม step หก step สิบครับ ในสิบ step นี่คือการันตีสาม step แน่นอนครับ step สิบการันตีตัวใหม่ด้วยครับ ปูมาในรูปแบบสีฟ้าป้าสีม่วงครับ แล้วก็อุคิทาเกะมาสีแดงนะครับ ตัวร่วมตู้ล้วนแต่เป็นตัวมีประโยชน์แล้วก็ใช้ในการตีกิลทั้งสิ้นนะครับ ตัวสุดท้ายครับอาอุราฮาระครับ ตัวนี้ก็พอเล่นได้นะ ใช้ในสังเวียนครับ บลกันแดง ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ เป็นตัวที่ยังใหม่อยู่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้การเล่นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ยามาดะตัวนี้ดอกหยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมครับ ชินจิฟ้าตัวนี้บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดครับ อุนแดงใช้ในดันกิลครับ ลูเคียก็ใช้ทั่วไป ลูเคียก็มาจากเทศกาลดารุมะนะฮะ ชูเฮส้มครับ ตัวนี้ก็ใช้ทั่วไปครับ ไม่ได้รายละเอียดไม่ได้เจาะจง ครับ ช็อกโกแลตตี้ สีส้ม ตัวนี้จำไม่ผิดเหมือนจะดันกิลนะ แล้วก็ ยาจิรุตัวนี้ drop หยาดน้ำครับ ทุกตัวค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆที่ไม่ได้ถึงขั้นเก่งนะฮะ ตัวที่แบบเก่งจริงๆก็คืออุนแดงครับ อุนแดงอันนี้เก่งครับ เก่งพอสมควรครับ แล้วก็ทางด้านของชินจิฟ้าครับ อันนี้พอตัวเหมือนกัน เป็น sup ทีมฟ้าด้วยนะฮะ หลังตู้ ผมว่าจืดๆนะฮะ นอกจากอุนแดงจะดูดีหน่อย นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูสามตัวหน้าตู้กัน ก็มาเริ่มกันที่ตัวสุดท้ายก่อนครับ อุคิทาเกะจูชิโร่ครับยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ ผู้สังหารฮอนโลสาย เอส พี แปดร้อยแปดสิบสี่ ตัวนี้มีสถานะแผลฉกรรจ์นะครับ ไม้ตายติดแผลฉกรรจ์นะครับ แล้วก็ยกเว้นท่าสองนะ ท่าสองมันจะเป็นโล่นะฮะ เอ่อ ลิง drop คัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ตัวนี้ไม่เอาไปเล่นก็ไปลิงก์ก็ดีนะฮะ ไปลิงก์ ให้กับอีเบิร์นก็ได้ครับ Passive หลบฉุกเฉินฟื้นฟูเมื่อเข้า field ขอบเขตแรงครับพาสฟี passive เป็นแบบปกติ Ability ความเสียหายแรง หกสิบ ฮิตแรงบวกสองครับอ่าพอตัวอยู่ อ่าติดสถานะบวกขึ้นอีกสองวินะครับ แล้วก็ติดแผลฉกรรจ์ อ่าความเสียหายทั้งหมดบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีทะลุกาศบวกมุดดินนะครับลดขึ้นทำแรง สิบสอง จำนวนการใช้ barrier บวกสองนะครับ แล้วก็ drop คลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ศิลาเสริมพลังผลึกเสริมพลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีมปาร์ตี้สีแดงถ้าโจมตีแรงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นตัว sub ทีมสีแดงด้วยแจ๋วมาก ออกไปแนวมีประโยชน์นะ ศิลาเสริมพลังผลึกเสริมพลัง drop คลัง นะฮะ ออกไปทางมีประโยชน์แล้วก็ไปลิงก์ drop คลังอีกนะฮะ ถ้าเกิดรวมลิงก์กับรวม ability ตัวนี้ต้อง drop คลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตามหลักแล้วมันก็รวมกันนั่นแหละ แล้วก็มี ทีมด้วยครับ sub ทีมปาร์ตี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสีแดง อืม ตัวนี้โคตรแจ๋วนะ เล่นในการ drop คลังหรือว่าศิลาเสริมพลังก็ดี แล้วก็ เล่นในการ เอาไปลิงก์ก็ดีนะครับ สำหรับอีเวนต์มันตอนนี้อีเวนต์ดันแต้มนะ ผมก็แนะนำให้เอาตัวนี้แหละ ยืนหลักแล้วก็ เล่นเลย เพราะว่ามันได้ drop ศิลาเสริมพลังผลึกเสริมพลังในอีเวนต์นะแล้วก็ drop คลังในอีเวนต์ด้วยครับ มันจะคุ้มนะ ตัวนี้จะคุ้มสำหรับอีเวนต์ตอนนี้ครับ แรงประมาณที่สอง สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ ติดแผลฉกรรจ์อีก หกสิบ สามร้อยยี่สิบ เมื่อติดแผลฉกรรจ์จะแรงประมาณ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็มีทีมปาร์ตี้อีก ยี่สิบ สามร้อยสี่สิบ โอเค ก็แรงพอตัวนะ อุคิทาเกะนี่แรงพอตัวเลย สามร้อยสี่สิบ นะครับ ค่อนข้างโอเค เดี๋ยวไปดูการเล่นของอุคิทาเกะตัวนี้ดีกว่า นี่แหละที่ผมไม่ค่อยชอบ แนะนำตู้ก่อนใคร เพราะว่า ผมจะรอกด display มันจะได้เห็นแบบชัดๆไปเลยครับ ปึ๊บ โอ้ ท่าสามค่อนข้างดีครับ ท่าสองหมุนไปฟันครับ มีโล่แล้วก็ความเสียหายแบบรอบด้วยครับ ท่าหนึ่งปล่อยพลังไปด้านหน้าครับ ไม่ได้ลักษณะเร็วครับ แต่ว่าปล่อยพลัง ตรงๆไปด้านหน้า โอเค ปึ๊บ ท่าสามเกิดความเสียหายด้าน ฟางด้านหน้าครับ คือท่าหนึ่งปล่อยพลังไปด้านหน้า ท่าสามกว้างด้านหน้า ท่าสองอ่าพุ่งไปควัน ลักษณะ อ่าสร้าง damage โดยรอบกว้างๆนะครับ ไม้ตายก็ดูดีครับ โอเคถ้าเกะออกมาไม่ค่อยบ่อยนะ สำหรับใครที่อยากได้ก็เปิดกันเลยครับ ตอนแรกผมก็มองว่าไม่ค่อยอยากได้หรอก เพราะว่ากาชามันจืดจางมาก แต่ว่าอุคิทาเกะมันออกมาไม่ค่อยบ่อยนะ แล้วเราจะไปพึ่งหวังหวังพึ่งกับไอ้ตั๋วฟรี โอกาสออกมันก็น้อยนะ ตั๋วฟรีมันออกตามใจ ตามใจมันอะคือมันจะออกตัวไหนอยากนึกจะออกตัวไหนก็ออกฮะ เลิกงามยามดีออกตัวดีๆก็ออกครับ วันไหนอารมณ์ไม่ดีออกแต่ดาวแดงมันก็ออกฮะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ สำหรับตั๋วฟรีตั๋วสะสมนะ สายดรอปคังเล่นค่อนข้างดีครับ พอใช้ฮะ ใช้ในการ drop คลังนั่นแหละ ประโยชน์อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีนะ น่าจะชัดเลยนะสำหรับ drop คลัง ability แล้วก็ ลิงก์ เจ้าอุคิทาเกะตัวนี้ มาบ่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่อยากเห็นสุดๆเลย อยากเห็นบังไคมันอะเมื่อไหร่มันจะทำออกมาวะเนี่ย คือชิไคมันค่อนข้าง ค่อนข้างจ้าบอะบอกเลย ดาบกลายเป็นสองดาบ ดาบหนึ่งรับพลังอีกดาบหนึ่งปล่อยพลัง โคตรเท่ แต่ดันไม่ขายตัวละครนี้ ทำไมกัน ต่อไปเป็นป้าอุโนะฮนะม่วงครับ ตัวนี้ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารเกวนซี่ครับ ทางด้านป้าจะไม่มีสถานะอะไรนะฮะ แต่ว่าถ้าสองจะเป็นฮิวนะฮะ ฮิวหมู่ ฮิว ฮิวดีด้วยครับ สำหรับป้าตัวนี้ ป้ารู้สึกว่าจะออกออกมาบ่อยนะ ป้าออกมาบ่อยมาก ป้ากับปู่เนี่ยออกมาบ่อย ตัวนี้ลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ สามสิบ ครับ passive หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ไม่ติดออนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ ยกเลิกการศัตรูครับ เป็น passive ปกติครับ ที่ไม่ได้ดูดีอะไรมากมาย ability ที่มีโอกาสได้นะ ขอบเขต ถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี super armor ครับ มีฮิวหมู่แล้วก็ฮิวดีครับ มีทีมปาร์ตี้ครับ ยมทูตถ้าโจมตีปกติ แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ไม่ได้ระบุสีนะ อ่า อันนี้ถือว่าดี อ่า คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ ถ้าโจมตีสีน้ำเงิน สิบ แบบกิล สามสิบ ครับ แล้วก็ เมื่อเลือดเหลือ ครึ่งหลอดนะฮะ ถึงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตบวกหนึ่งแบบกิลบวกสองครับ ทำมาดันกิลโดยแท้ ทำมาสำหรับดันกิลกวินซี่ ระยะไกลครับ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้เอามายืนหลักนะฮะ ยืนข้างดีกว่า ปึ๊บ อ่า ถ้าหนึ่งปล่อยพลังตรงๆไปด้านหน้าครับ ถ้าสามก็กว้างๆด้านหน้า ถ้าสองเป็นวอเทคติดตามโคตรแจ๋ว ดีอ่ะ ป้าโนนะ ดีตรงวอเทคติดตามนี่แหละ แจ๋วจริง โอเค มันแรงจืดจางก็จริงครับ แต่ว่า skill ป้ากูน่าได้อยู่สำหรับ skill สองนะ แล้วก็มี super armor ด้วยครับ เหมาะมากสำหรับดันกิล วินซี่ระยะไกล แล้วก็มี heal ครับ มี heal ในตัวเอง บึ๊บ แถม heal ยังเป็น vortex อีก ค่อนข้างดีครับ แต่ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะ แต่ก็คือคือดีในระดับหนึ่ง
角度のろくじゅうに、百歩欄干。
ดีทางด้านความสะดวกสบายครบเครื่องอะไรประมาณนี้นะ แต่ส่วนเรื่องความแรงคิดว่าเฉยๆ ไม้ตาเรียกดาบฟันวิญญาณออกมาครับ ก็ดีอ่ะ ใช้ในยืนข้างแล้วกันสำหรับป้าโอโนนะตัวนี้ ไม่มีสถานะแต่มีวอเทค แล้วที่ลองเล่นโอคิทาเกะก็พอได้นะ โอคิทาเกะพอแรงอยู่ แล้วป้าโอโนนะก็อ่าค่อนข้างดี ใช้ในยืนข้างได้ดีจัดเลยแหละ ไม่มีสถานะให้กวนใจด้วยครับ ก็คือตัวหลักเราจะใช้สถานะอะไรก็ได้ ส่วนป้าโอโนฮนะไม่มีสถานะครับ แถมยังชะงักศัตรูด้วย vortex ได้อีกนะฮะ ถือว่าแจ๋วมากสำหรับป้าโอโนฮนะตัวนี้ผมให้ โอเค ดีจัดสำหรับเดินข้างดันกิวนะฮะ ไม่เป็นภาระทีมแล้วก็ซับทีมได้ดีด้วย ถือว่าแจ๋ว ต่อไปเป็นอาปูครับ ปูไฟตัวสุดท้าย เดี๋ยวนะ อืม อือหือ Wi-Fi ขึ้นขีดแดงครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม เพราะผมมีเน็ต Wi-Fi เกิดขัดข้องเล็กน้อยครับ ยังใช้ไม่ได้ครับ แต่ผมมีเน็ตส่วนตัวนะ โอเค เป็นปู่ฟ้านะครับ ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ สังหารมนุษย์ครับ ตัวนี้สาย เอ ที เค เหมือนกันครับ แปดร้อยยี่สิบสาม ฮะ แล้วก็ไม้ตาย normal สำหรับปู่เลยครับ นั่นก็คือไฟ ปู่ต้องไฟเท่านั้น ลิงก์เลือดเต็มครับ ความเสียหายปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ passive รอบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ขอบเขตปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเลิกการครับ มีการเก็บ stack จากการฆ่ามอนครับ ฆ่ามอน สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว สี่สิบ ตัวครับ ความเสียหายปกติบวก สิบ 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 แล้วก็ ยี่สิบ ครับ อืม บวกกันประมาณ ห้าสิบ นะ ability ความเสียหาย ถ้าโจมตีปกติ สี่สิ บ แรง สามสิบ super armor barrier ตอนเริ่มบวกสิบ โอ้แจ๋ว ability นี้เหมาะมากสำหรับดันกิลนะฮะ อ่าไม่ติดช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดความเสียหายจากมนุษย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่าโคตรแจ๋วอะ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ ครับ ถ้าโจมตีสีแดงบวกสิบ แบบกิล สามสิบ ครับ ฮิตปกติบวกหนึ่งครับ แล้วก็ลงดันกิลจะกลายเป็นฮิตสองครับ ปูค่อนข้างดีนะ สองร้อยสี่สิบ อืม แบบไม่รวมดันกิลนะ สองร้อยสี่สิบ แล้วยังบวก ability เก็บ stack อีกก็คือ กลายเป็น สองร้อยเก้าสิบ ฮะ ถ้ารวม ability ดันกิลด้วยมันจะไปกันใหญ่นะ มันจะแรงจัดเลยสำหรับปู่ตัวนี้ แต่ผมก็แนะนำให้ยืนข้างนะ เหมือนเดิมนะ ตัวละครที่มาแนว เอ ที เค อะไรประมาณเนี้ย แนะนำให้ยืนข้างครับ ตัวที่ไม่ค่อยแรง ตัวที่ว่ามีซับเยอะๆ แนะนำให้ยืนข้าง แล้วเราใช้ตัวหลักเป็นตัวอื่น ตัวอื่นก็คือตัวสาย เอ พี ที่ว่าแรงๆนะฮะ อันนั้นใช้เป็นตัวหลักไป สำหรับปู่ ability ค่อนข้างโอเค ไปในทางดีนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับดันกิล มี super armor มี barrier บวกสิบด้วยนะครับ ไม่มี heal แต่ว่ามีลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายจากมนุษย์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเราไปเจอมอนมนุษย์ มันจะกลายเป็นลดความเสียหาย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับปู่ นั่นหมายความว่าเขาจะถึกมากในดันกิล นะฮะ ถึกพอตัวเลยแหละ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูการเล่นของปู่กันครับ ปู่ไฟล่างสีฟ้าครับ เดี๋ยวถ้าเอามาเล่นข้างนอก ตัวดันกิลส่วนใหญ่ถ้าเอามาเล่นข้างนอกมันจะไม่ค่อย work นะ มันจะแบบ ธรรมดาเฉยๆนะ แต่ถ้าลงดันกิลคือมันจะแรงนะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นไรขายแต่ดันกิลนะเนี่ย ขายดันกิลบ่อยจัดเลย แสดงว่าคนเริ่มสนใจในการดันกิลนะ โอเค ถ้าโจมตีใกล้ฮะ ปึ๊บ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 อ่า การฟันค่อนข้างโอเคครับ เป็นโจมตีใกล้ อืม มีบาเรียบวกสิบอ่า โอ้ ถ้าสาม damage สองขยักครับ damage ระเบิดตัวเองแล้วก็พุ่งไประเบิดอีกทีครับ ถ้าหนึ่ง damage ด้านหน้ากว้างๆจะลักษณะคล้ายๆกับอิชินฟ้าหรือเปล่า ถ้าสองกลมๆรอบตัวครับ
聞き分けがないのう。
อือฮึ
覚悟は
ดาบลูกเป็นไฟ
良いかの。
ไม้ตายปู่มันอลังการจริงนะ แต่แต่ละอันแต่ละท่าแต่ละตัวเนี่ย มันไม่ค่อยจืดจางนะครับสำหรับไม้ตายปู่ ดูดี สายโลเกียแหมคนละเรื่อง โอเค เล่นง่ายครับนะแล้วพอสแต็กครบมันจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสายตีปกติ ถือว่าแรงนะ ตีปกติแค่ฮิตหนึ่งเนี่ยถือว่าตีแรงถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะครับ ฮิตสองก็ถือว่าแรงจัดครับ ถ้าเป็นพวกฮิตสามเนี่ยโอ้โหแรงกันไปกันใหญ่นะ โอเค ก็จบไปสำหรับกาชานี้ ผมก็น่าจะเปิดแน่นอนครับ แต่สำหรับคลิปนี้ยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวน่าจะเปิดเป็นคลิปหน้าครับ ก็จะหยอดสักสิบสเต็ปแล้วกัน เอาเป็นพอพอพิธีนะ พอเป็นพิธี สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ